หลังจากที่เจ้าสาวที่เสียชีวิตฟื้นคืนชีพ ชาวบ้านก็วิ่งกลับไปหาที่หลบภัยในลานวัดหมิงกวาง เซียเหลียนพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าสาวด้วยเล่ายี่ แต่หลังจากที่ชาวบ้านเข้ามาที่ลานวัดมากขึ้น เจ้าสาวก็เริ่มโจมตีพวกเขาอีกครั้ง เซียเหลียนจึงสร้างวงเวียนคุ้มครองรวมกับเหล่ายี่แทน และชาวบ้านก็พยายามวิ่งเข้าไปในนั้นเพื่อเอาชีวิตรอด เซียเหลียนเริ่มต่อสู้กับเจ้าสาวและติดต่อหลิงเหวินผ่านการสื่อสารทางจิต เขาถามว่าแม่ทัพเป่ยหมิงเคยมีคนรักที่ครอบงำจิตใจและพิการหรือไม่ และหลิงเหวินยืนยันว่ามีคนรักชื่อซวนจีจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานซวนจีก็ออกมาจากวัด รู้สึกไม่พอใจที่เป่ยหมิงยังไม่มาพบเธอ เธอฆ่าเจ้าหนูคนนั้นและโจมตีเสี่ยเหลียนทำให้เสี่ยวหญิงพยายามหยุดเธอ เธอโดนซวนจี้โจมตีทำให้เธอเลือดออกเช่นกัน เสี่ยเหลียนสัญญาว่าจะดูแลหลานหญิงก่อนที่เธอจะเสียชีวิต ส่วนจีพุ่งโจมตีเสี่ยเหลียนอีกครั้ง และเขาพยายามตอบโต้การโจมตี ทันทีที่ทั้งสองประทะกัน แสงสีทองเกาะทะลุเมฆและเสียงระฆังก็ดังขึ้น ไปซิ่วและเจ้าหน้าที่ทหารคนอื่นๆ มาถึงเพื่อจับกุมซวนจี เพื่อขังเธอไว้ใต้ภูเขา เป่ยซิ่วขอบคุณเสี่ยเหลียงสำหรับความช่วยเหลือ และเริ่มอธิบายเรื่องราวทั้งหมดของซวนจีกับเป่ยหมิง ภาพย้อนอดีตที่เกิดขึ้นระหว่างสงครามอี้ซื่อซูลี่เริ่มต้นขึ้น ส่วนจีพยายามฆ่าตัวตายหลังจากถูกจับไปเป็นเชลย แต่เป่ยหมิงหยุดเธอไว้ พวกเขาตกลงที่จะคบกันแบบผิวเผิน แต่ในไม่ช้าส่วนจีก็เริ่มจริงจัง แม้ว่าเป่ยหมิงจะแสดงความชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบผูกมัดก็ตาม ในไม่ช้าเธอก็หักขาของตัวเองเพื่อที่จะได้อยู่กับเป่ยหมิงตลอดไป และแม้ว่าเป่ยหมิงจะดูแลเธอต่อ แต่เขาไม่เคยแต่งงานกับเธอเลย ในท้ายที่สุดซวนจีก็ฆ่าตัวตายเพื่อทำร้ายเป่ยหมิง หลังจากเหตุการณ์ย้อนหลังจบลง เป่ยซิ่วก็จากไปโดยที่พาซวนจีไปด้วย ต่อมาเสี่ยเหลียงและหนานเฟิงกลับมารวมตัวกับฟูเหยาอีกครั้ง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ในวังส่วนเซินทำความสะอาดศพในป่า พวกเขาไปฝังเสี่ยวหญิงโดยพาหลานหญิงไปด้วย เมื่อเสี่ยเหลียงสังเกตเห็นว่าหลานหญิงยังมีเลือดออก หลานหญิงถอดผ้าพันแผลออกและปรากฏว่าเขาติดเชื้อโรคหน้าคน แล้วตอนนี้ก็จบลง ที่หลุมศพของเสี่ยวหญิง เสี่ยเหลียนรู้สึกตกใจเมื่อเห็นว่าหลานหญิงเป็นโรคหน้าคน แต่หลานหญิงก็วิ่งหนีไปก่อนจะถามต่อ เขาบอกฟูเหยาและหนานเฟิงว่าเราควรแจ้งให้หลินเหวินติดตามเขาโดยเร็วที่สุด เสี่ยเหลียงไปที่วัดของหลินเหวิน เธอบอกเขาว่าพวกเราควรพูดคุยให้มากกว่านี้ในโรงโทรจิต เฟิงซินกำลังเรียกร้องให้ใครสักคนพาซวนจีออกไปจากวังของเขา แต่เปยซิ่วอธิบายว่าเธอจะยิ่งโกรธเคืองถ้าพระราชวังของเปยหมิงพาเธอเข้าไป หลังจากที่พวกเขารู้ว่าเซียเหลียนพบกับวาเฉิงบนภูเขา เจ้าหน้าที่จากสวรรค์เล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ทั้ง 4 และเรื่องราวที่วาเฉิงเอาชนะเทพแห่งการต่อสู้และพลเรือน 33 คนทำให้พวกเขาถูกลดระดับและลืมไป เจ้าหน้าที่สวรรค์ส่วนใหญ่ออกจากกลุ่มหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจว่าผีกำลังวางแผนอะไรอยู่ แต่เสี่ยเหลียนเรียกหาเฟินซินและมูชิงเพื่อขอบคุณพวกเขาที่ส่งรองแม่ทัพมาช่วยเหลือในภารกิจผีเจ้าบ่าว ต่อมาหลินเหวินบอกกับเสี่ยเหลียนว่าหนี้ของเขาหมดลงแล้ว เขาบอกเธอเป็นการตอบแทนว่าเขาได้ตัดสินใจไปยังอาณาจักรมนุษย์เพื่อสร้างวัดสำหรับตัวเขาเอง ในหมู่บ้านปูกี้เขาพบกระท่อมเก่าที่ถูกทิ้งร้างพอที่จะอาศัยอยู่ได้ ชาวบ้าน2-3คนมาเยี่ยมเยียนและถามว่ามีการสักการะเทพเจ้าองค์ใดอยู่ที่นี่ โดยที่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับมกุฎราชกุมารแห่งเซียนเลอร์มาก่อน เซียเหลียนเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อเก็บเศษของเก่าตลอดทั้งวัน ขณะที่เดินกลับบ้านเขาสังเกตเห็นเกวียนวัวจึงขออาศัยไปด้วย ขณะที่เขาอ่านม้วนคัมภีร์จู่ๆอีกคนบนรถเข็นก็พูดกับเขา เสี่ยเหลียนและชายหนุ่มคุยกันเล็กน้อยเกี่ยวกับเทพเจ้า ก่อนที่เสี่ยเหลียนจะถามว่าเขารู้อะไรเกี่ยวกับวาเฉิงบ้างไหม ภาพย้อนหลังที่หลินเหวินเตือนเสี่ยเหลียนว่าวาเฉินก็ผุดขึ้นมา แล้วตอนนี้ก็จบลงด้วยรอยยิ้ม